สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะครับกับผม DakieGamer โอเค กลับมากันต่อกลับมากันอีกแล้วกับ Minecraft นะครับเอ่อ part นี้ก็เป็น part ที่เอ่อสิบห้านะครับ โอเค ก็เป็น part ที่ สิบห้า กันแล้วสำหรับซีรีส์นี้นะครับ แล้วก็จะเป็น part ที่ผมจะมาแจก map แล้วก็ รีวิว map ของผมเองนะครับ โอเค ก็หลายๆคนก็น่าจะรอมั้งนะ ก็ขอบคุณที่รอกันนะครับ โอเค เอา map นี้ก็เป็น map ที่ผมเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ เล่นเอาชีวิตรอดกับ เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งก็คือเราต้องดูแล เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับ แล้วก็สร้างเมือง เอ่อสร้างเมืองบ้านพันดีให้มันยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่ง map นี้ก็เล่นกันมา สิบห้า part กันแล้วนะครับ โอเค ก็เริ่มต้นเลยครับ ก็จะอยู่ที่บ้านหลังนี้นะฮะ เอ่อบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเล็กๆนะครับ เป็นบ้านร้างของ เอ็น พี ซี นะครับ ผมก็เลยทำการยึดเป็นบ้านของตัวเองนะฮะ เป็นบ้านที่ค่อนข้างจะเล็กนะฮะ แล้วก็คับแคบนะครับ แล้วก็ <laughs> ก็มีกล่องอยู่เต็มไปหมดนะฮะ ซึ่งก็ทำให้บ้านมันแคบลงนะครับ ก็บ้านหลังนี้นะฮะ ผมใช้มาก็ตั้งแต่ part ที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่เอาชีวิตรอดในคืนแรก จนมาถึง part นี้ part ที่สิบห้านะครับ ก็ยังใช้อยู่ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะว่าขี้เกียจสร้างบ้านใหม่ ก็อยู่มันหลังนี้ด้วยกันเนาะนะครับสำหรับกล่องนี้ก็เป็นกล่องที่เป็น bug นะครับ ที่มันแยกจากกันนะฮะ ก็ปล่อยมันไม่มีอะไรนะครับ ในบ้านก็จะมีของเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครโหลด map ไปก็ เนี้ยเอาไปใช้กันตามสบาย เอาที่สบายใจกันไปเลยนะครับ อยากทำอะไรก็ทำเลยนะฮะ ไม่ได้ว่าอะไรโอเค อมสำหรับในบ้านนะครับ ก็จะเป็นบ้านที่ตกแต่งแบบไม่ได้ตกแต่งฮะ ก็มีอะไรวางก็วางไปนะครับเอาส่วนข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นทางลงไปสู่เหมืองนะครับ ซึ่งก็เป็นเหมืองที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ก็ ไม่ต้องลงไปหรอกเนาะนะฮะ โอเค แล้วก็จะมีตรงหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นฟาร์มไก่ที่ใช้สำหรับเก็บไข่ไก่นะครับ ก็ ก็เก็บไข่ไก่ได้เยอะพอสมควรนะฮะ ก็ดีเลยเล็กหลังบ้านนะฮะ โอเค ออกจากบ้านแป๊บไปดูข้างนอกว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ โอเค โอเคครับ ไปสู่ข้างนอกบ้านนะฮะ อมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่มีสองหมู่บ้านอยู่ติดกันนะครับ ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่ ไม่เล็กนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งก็มี เอ็น พี ซี อาศัยอยู่ เยอะพอสมควรนะครับ ก็โอเค อ๋อบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ได้สร้างสุสานไว้ให้เขาข้างบ้านนะฮะ ให้เขาได้อยู่ใกล้ๆบ้านเขานะครับ เพราะว่าเขาก็นะฮะได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว เอ็น พี ซี ที่น่ารักของเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรเนื้อฮะ เรายังมี เอ็น พี ซี ที่เราต้องปกป้องอีกเยอะแยะมากมายนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าฟาร์มนะครับ ซึ่งก็มีซุ้มประตูที่อลังการนะครับ เป็นซุ้มประตูโง่ๆนะฮะ ก็เป็นทางเข้าฟาร์มนะฮะ ฟาร์มตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟาร์มแบบระบบฟาร์มอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็ถ้าอยากรู้ว่าทำไงก็ไปดูในคลิปเก่าๆกันได้นะครับ ว่ามันทำไงสำหรับฟาร์มอัตโนมัติในสไตล์ของผมนะครับ แล้วก็จะมี พืชผักสวนครัวกันแบบ ครบทุกชนิดกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็นะครับสามารถ กินได้ทั้งชาตินะครับ ไม่มีวันหมดนะฮะ ก็เอาไว้ตรงนี้แหละนะครับ ก็ตั้งขวางทางไว้งี้แหละนะฮะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะทำที่เก็บผลผลิตดีๆกว่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ว่างนั่นเองนะครับ โอเค จบสิ้นไปสำหรับฟาร์มเนี่ยเป็นฟาร์มอัตโนมัติที่ใหญ่มากนะฮะ ก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา แล้วก็มีครบทุกชนิดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งข้าว แครอท บีทรูทนะฮะ เมลอน pumpkin แล้วก็ sugar cane แล้วก็ cocoa bean นะครับ ซึ่งก็ครบครันกันเลยทีเดียวนะฮะ อืม lag นะครับ ก็ค่อนข้างจะ lag นะครับ แถวนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะครับ โอเค ในจุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฟาร์มวัวของผมนั่นเองนะครับ ก็เป็นฟาร์มวัว ฟาร์มแกะ ฟาร์มหมู ก็อยู่รวมๆกันนะฮะ ก็เป็นฟาร์มที่ใหญ่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้มีมากนะฮะ ไม่อยากให้มีมากหรอก มัน lag นะครับ ก็ว่างๆก็เดี๋ยวจะฆ่ามันให้หมดนะฮะ โอเค ก็จบสิ้นไป นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะที่เห็นเป็น เอ่อ เป็นนี่ฮะ มันก็คือโรงงานเล็กๆนี่ครับ เป็นโรงงานที่ใช้สำหรับ ผลิตเนื้อนะฮะ ผลิตเนื้อ โรง โรงงานสำหรับฆ่าพวกสัตว์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ไปดูกันได้ในคลิปเก่าๆเขานะครับ ในซีรีส์นี้แหละนะฮะ ก็ประมาณ part ที่หกที่เจ็ดนี่ละมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นโรงงานโง่ๆอันนึงนะครับ ซึ่งก็ใช้การได้ดีทีเดียวนะครับ โอเค สำหรับจุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฟาร์มต้นไม้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีต้นไม้เต็มเนี่ย เพราะว่าก็ตัดไปใช้จำนวนหนึ่งนะฮะ ก็ไม่ได้ปลูกแทนนะครับ ขี้เกียจปลูกก็ปล่อยมันไว้งี้แหละนะฮะ โอเค ไปกันต่อครับ ไปตามทางนี้นะฮะ ไปตามทางตรงนี้นะครับ ก็จะพาไปสู่ ท่าเรือ ท่าเรืออันยิ่งใหญ่ของเรา เป็นท่าเรือที่รอเรือเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเรือนะครับ ใน Minecraft ศูนย์จุดสิบจุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ ศูนย์จุดสิบจุดสี่ กันแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้อัปเดตนะฮะก็ใช้ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบจุดสี่ นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรครับ นอกจากแก้บั๊กนะฮะ ก็เป็นท่าเรือที่เวิ้งว้างว่างเปล่า ก็ยังไม่ได้มีไม่ได้มีเรือมาให้เราได้ test ท่าเรือของเรา ก็ปล่อยมันไว้งี้แหละนะครับ ก็ไว้มันมีเรือเราก็ได้ใช้เองแหละเนาะ นะครับ ส่วนตรงนั้นก็เป็นกระทงหลงทางเนี่ยกระทงตั้งแต่วันลอยกระทงนู่นนะครับ ก็ปล่อยไว้งั้นแหละนะ ก็มีประมาณนี้แหละเนาะ มีอะไรอีกวะ เอ่อ มี อ๋อ อีกที่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปชมอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งก็อยู่ไกลไหมไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละนี่ฮะ โอเค ไปตามทางนี้นะครับ คลิปก็อาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ เดินไปตามทางนี้นะฮะ โอเค ก็ทำทางไว้อย่างดูดีนะฮะทำทางไว้อย่างหรูหราแต่คือก็ทำไว้งั้นแหละนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ก็เป็นสะพานโง่ๆเออนะครับ ที่ใช้สำหรับข้ามสะพานนะให้มันสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ โอเค โอเคครับ เราก็มากันในจุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรูให้เราลงไปนะครับ เราก็ลงไปแค่นั้นแหละฮะ เอาลงดิ โอเค ก็อยู่ลึกพอสมควรนะครับ ที่เราจะไปนะครับ มันก็เป็น ถือเป็นโปรเจกต์ ที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่แจ่มเลยทีเดียวนะครับ โอเค ลงไปสู่ด้านล่างนะฮะ โอเค ลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดมันแป๊บหนึ่ง อ่า ตรงนี้นะครับ มันก็คือฟาร์มซอมบี้คุงนะฮะ ซึ่งก็ใช้สำหรับผลิตซอมบี้ แล้วก็ปั๊ม item ที่ได้จากซอมบี้นะครับ ซึ่งเป็นพวกเอ่อพวก ขนนกมันฝรั่งหรือแครอทหรือก็มีแค่นี้แหละฮะที่มันได้จากซอมบี้นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ปั๊มได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามันทำไงนะครับ ก็ไปดูกันได้ในคลิปเก่าๆนะครับ มันก็จะผมก็จะทำคลิปสอนไว้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็จัดว่าเด็ดเลยทีเดียวนะครับ สามารถเอาไปปรับใช้ใน ออม spawn ตัวอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก skeleton หรือแมงมุมนะครับ ก็เอาไปลองกันทำกันดูกันได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ โอเค ก็ตรงนี้ก็เป็นบันไดที่ผมทำขึ้นไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ มันเดินสนุกดีนะครับ ก็เดินแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะก็เวียนหัวกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับ part นี้นะฮะก็มีกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับแบบนี้นะครับ Link map ก็เดี๋ยวจะให้ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถเอาไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ทางช่องคอมเมนต์นะครับ ก็หรือใครอยากเอาไปรีวิวเอาไปเล่นเอาไปทำอะไรหรือไปนะครับ ก็อย่าลืมเครดิตให้กันด้วยนะฮะ จะได้นะครับ จะได้มีเครดิตให้กัน <laughs> ก็นะฮะอย่าลืมกันด้วยสำหรับเครดิตนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ยังเล่นไม่จบนะครับ ก็มาแจก map กันให้ไปดูกันเฉยๆนะฮะ ไว้เรามาดูกันอีก เรามาดูกันต่อสำหรับซีรีส์นี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ เพราะว่ามันยังอีกเยอะกว่าจะจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า